จีนอสกำลังจะเก่งใน meta ข้างหน้า จริงหรือไม่ เอาแล้วครับผมพบกับผม Notsumi นะครับผม วันนี้ก็ผมได้คำถามมานะครับว่าจีนอสร่าง วี สอง นะครับ ในเดือนข้างหน้าเนี่ยที่เป็นคอใหม่อย่างคอของอัศวินจักรกลเนี่ยจีนอสจะแกร่งขึ้นหรือไม่นะครับผมเพราะว่าในคอข้างหน้าเนี่ยมันจะเพิ่มเลือดไปอีกสิบห้าเท่านะถ้าผมจำผิดนะ สิบห้าเท่าหรือเปล่านะผมจำไม่ได้ช่างมันละกันนะครับผมวันนี้เราก็จะมาทดสอบกันว่ามันจะจริงหรือเปล่า เพราะว่าวันนี้ผมก็ปั้นจีนอสเป็นห้าดาวเหลืองห้าดาวม่วงเรียบร้อยแล้วนะครับ กับเซต item นี่ชุดเกราะพลังไฟแบบครบเซตเลยนะครับผม เป็นแบบโจมตีอัดเอ้ยไม่ใช่โจมตีสิ เอช พี Critical นี่เป็นไงล่ะผมใส่แบบจัดเต็มเลย ตามด้วย การ์ด buff ต่างๆที่ผมยังไม่อัพดาวนะเป็นแค่ธรรมดาเพราะว่าผมไม่สามารถรีดาวจาก
あなた不快だから
ตัวของ
死んで構わない。
ราชาทะเลลึกได้นะครับผมแต่ว่าช่างมาแล้วกัน
今日の俺は
วันนี้ผมก็จะมา
昨日より強い。
ทดสอบว่า จีนอส จะแกร่งขึ้นหรือเปล่าจากคอใหม่เข้ามานะครับผม นะเราจะมาดู skill ของ จีนอส วี สอง กันก่อนนะครับผมโดยที่ skill ที่หนึ่งโจมตีต่อเนื่องสองครั้งต่อเป้าหมายรายเดี่ยวสร้าง damage หนึ่งร้อยแปดสิบ ของพลังโจมตีอ่าอันนี้เป็นพลังโจมตีนะผม ต่อมา skill ultimate โจมตีเป้าหมายทั้งทีมจาก damage สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของ จีนอส นะผมมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป้าหมายหลักและโดยรอบติดสถานะเผาไหม้สองรอบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ต่อเนื่องจากพลังโจมตีหลังปล่อย จีนอส เสียค่า พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือแบบ ulti เข้าไปเนี่ย ลดจะลดเลือดตัวเองอ่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็มาที่ Passive Skill นะครับผม หลังตนได้รับ damage พิฆาตหรือ เอ่อตายไปครับผมจะกระตุ้นเกิดใหม่ แล้วก็อยู่ในสนามผมก่อนตัวเองเคลื่อนไหวจะฟื้นฟู เอช พี เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสองรอบ นะครับผมเนี่ยเมื่อ เมื่อกระตุ้นเกิดใหม่ปล่อย damage โบนัสจากพลังโจมตี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ กับศัตรูทั้งทีม อ่าก็คือแบบถ้าตายมันจะสร้าง damage ความเสียหายต่อฝ่ายตรงข้ามทั้งทีมนะผม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีซึ่งตัวของ จีนอส วี สอง เนี่ย มันใช้เลือดในการโจมตี ulti นะครับผม ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาทดสอบกันโดยทีมที่ผมจะทดสอบคือ ผมจะเอาคอ เอาคอปู่บอมแล้วกันนะครับ แล้วก็จะใช้เป็นตัวธรรมดานะ แบบว่า เอยจะพูดไงดี ประมาณว่า ทดสอบแบบพลังธรรมดาก่อนนะครับผมแบบว่าไม่เก่งมาก อ่าเอาตัวไหนใส่ดีเนี่ยเอาเป็นประมาณนี้เอาเป็นแบบ คอเดิมเลยนะครับผมไม่มีอะไรมากมาย นะ ผมจะสู้กับคนที่ อ่าไม่ได้เก่งมากนะผมว่าเขาจะตายหรือเปล่านะครับนี่เช่นคนนี้ ด็อกเตอร์มิสติกอ่ะหนึ่งปีที่แล้วนะผมพลังสิบเก้าล้าน นะโดยผมเนี่ยจะใช้จีนอสของผมนี่แหละนี่ ซึ่งอยู่ในนี้ สิบสองล้านไม่ใช่ไม่ใช่สิบสองล้านสิจีนอสผมเนี่ยผมก็ใส่ตามที่เห็นนะครับผมใส่เซตไฟ แล้วก็ผมจะให้เนี่ยจีนอสอะยิง ยิง ulti ใส่ตัวของฝ่ายตรงข้าม นี่ที่ผมดูไว้ นี่ผมตัวฝ่ายตรงข้ามก็จะมีประมาณนี้นะเป็นแบบ คอของ ปูบอมถ้ายิงโล่ปูบอมแตกแสดงว่า มันยังแรงอยู่แต่ถ้าเราเพิ่มเลือดให้เป็นสองขีดมันจะแรงขึ้นหรือเปล่าต้องลองดูนะครับผมว่า มันจะแรงแบบ อลังการหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าถ้า เพราะว่าคอใหม่เข้ามาเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มแม็กเลือดนะครับมันจะเพิ่มขีดเลือดเฉยๆเรามาดูกันนะผมว่ามันจะแรงไหม เราจะทดสอบทีเดียวพอนะครับผม ไม่มีหลายรอบแล้วเราจะไปใส่คอของกิโลกิโลกันต่อ อ่ะเปิดด้วยไฟตรงข้ามก่อนนะผมแฟลชประกายแสง นะเปิดมา ชิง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  เป็นไงล่ะเสียงเอฟเฟกต์ตามด้วยหมาเฝ้าบ้านแมน ulti เข้ามาอ่าไม่ใช่กาโร่เราไล่สับก่อน ตามด้วยไล่โจมตีนะครับ จาก skill รูน จะตายก่อนไหมเนี่ย แล้วก็กาโร่ไล่ตบไล่ตี อ่าทำให้ติดกระดูกหักนะครับ แปลว่าจะให้จีนอสเราแบบ ulti แรงขึ้นนะ อ่าฝ่ายเราข้ามก่อนตีเข้ามาก่อนเรื่อยๆเลยทางเราตายก่อนช่างมันก็ผมเพราะว่าเรามาเน้นแค่ ulti ของจีนอสว่ามันจะแรงหรือเปล่า แบบว่าขีดเลือดประมาณนี้และถ้ามันเพิ่มขีดเลือดขึ้นมาอีก มันจะแรงขึ้นหรือเปล่า อ่านะครับ อ่าตอนนี้จีนอส จีนอสผมก็ใกล้ที่ออกลงแล้วนะเราปล่อยมันจากกาโลไปก่อนทำให้ติดกระดูกหัก อ่ะติดกระดูกหักเยอะเลยจังหวะนี้นะจีนอสของผม จีนอสจีนอส ulti เข้าไป ระเบิดบาซูก้าปัง ห้าล้านกว่านะครับผมอันนี้ไม่แรงเลยตามด้วย ulti อีกรอบ ปังห้าล้านสามตามเดิมครับผมเบามากเลย เรากดข้ามเลยนะครับผม นี่อันนี้แบบธรรมดานะผมไม่มีอะไรก็ห้าล้านสาม ถ้าเพิ่มขีดเลือดมามันจะแรงหรือเปล่านะครับ เราจะไปใส่คอใหม่กัน นั่นก็คือคอของ ตัวกิโลกิโล นะประมาณนี้ เราจะใส่ประมาณนี้ โอเค อ่ะแล้วก็จะสู้กับคนเดิมนี่นะครับผม พลังสิบเก้าล้านกับของเรากี่ล้านเนี่ย อ่ายี่สิบเก้าล้านผมห่างกันสิบล้านนะ โอเคเราไปสู้กันเลยดีกว่าครับผม อันนี้จะเพิ่ม max เลือดให้เรานะครับ max เลือดแบบสองขีดนะท่านผู้ชมดูดีๆมันจะเพิ่มเลือดสองขีดให้เรา เห็นไหมครับ ถ้ามัน ulti แรงขึ้นแสดงว่าการเพิ่ม max เลือดแบบนี้จะทำให้จีนอส ulti แรงขึ้นนะกาโร่เราก็ไล่สับไป ตามด้วยปล่อยมัดปัง แล้วก็กาโร่ไล่ติ ปังนี่แรงมากครับผมกาโร่แรงที่ไหนล่ะไม่เข้าเลย นะ จีนอสเราจะแรงขึ้นหรือเปล่าน่าจะแรงขึ้นนะผมเพราะว่ามันเพิ่ม max เลือดให้กับจีนอส อ่า ถ้ามันแรงขึ้นแบบมโหฬารนี่ก็อีกเรื่องเลยนะครับ แสดงว่าคอใหม่นี่ก็ใช้ไม่ได้แล้วนะ นี่แตกไปเลยกาโร่ ตามด้วยยุง ยุงว่าไงไม่ใช่สิจีนอสยิงปัง สิบเอ็ดล้านนะผมแรงกว่าเดิม ถือว่ายังแรงกว่าเดิมอยู่นะครับจีนอส อ่ะเข้าสู่ turn ที่สองหรือเปล่า อ่ะไม่นะ อ่ะไม่ไล่โจมตีด้วยครับผมตอนนี้ อ่ะเรากดข้ามไปก่อนนะผมดูใหม่นะครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมยังดูไม่ทันเลย หาคนที่พลังเยอะๆแล้วกัน อุ้ยคนนี้ไม่น่าไหวคนนี้ไม่น่าไหว สี่สิบล้านเลยฮะ อ่ะเอาเป็นคนนี้แล้วกันครับผมนี่ จะสู้ได้ไหมเนี่ยยี่สิบสามล้าน <coughs> นะมาดูกันนะผมว่ามันจะยิงแรงขึ้นหรือเปล่านะ อ่ะฝ่ายตรงข้ามเปิดก่อนนะครับ โอ้โหอันติอย่างนี้ผมยอมแพ้ผมกดข้ามไปเลย จีนอสผมโดนตัดเลือดนะครับถ้าแบบนี้ นะผมไปขอผมขอใส่แฟลชก่อนนะครับเพราะว่า ถ้า เอถ้าไม่มีแฟลชเนี่ย ฝ่ายตรงข้ามจะความเร็วเร็วมาก นะเราไปสู้ใหม่นะ เมื่อกี้ผมสู้กับคนนี้เนาะ โอเคเรา พี วี พี กันเราไป พี เค กันเลยดีกว่า เราจะให้จีนอสเราได้ออก skill นะครับ นะโอเค เอ้าชิบหาย โอเคไล่เก่าไปละไล่ ulti ไปหนึ่งที นะฝ่ายตรงข้ามก้อนตีเข้ามาใส่นะครับผมแตกหนึ่งตามด้วยจีนอสผมเข้าไป ulti ลอเซงกัง อุ้มยี่สิบล้านโอ้โห แรงอยู่นะครับผมยี่สิบล้าน ลอเซงกังสี่สิบหกล้านหรือเปล่าอ้อสี่ล้านหกเอ้ยผมดูผิด เออดูผิดนี่หว่า เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามติดโล่อยู่นะมันจะแรงขึ้นยังไงโอ้โหแตกหมดเลยท่านผู้ชม เอื้อโดนป่าเข้ามาหนึ่งที ตามด้วยยุงแดงอันติเข้ามาใส่แฟลชประกายแสงแฟลชประกายแสงผมยังยืนอยู่ได้ตามด้วยปล่อยมาจากราชาทะเลลึก นี่ เจนอสของเราก็อึดอยู่ได้นะครับผมตอนนี้ ฝ่ายตรงข้ามก็ ulti เข้ามาไม่เจ็บเลย ตามด้วยราชาทะเลลึกครับผมปล่อยมัดตุ๊บตุ๊บปังยังไม่ตาย ติดสะท้อนเอื้อเจ็บมากผมเราก็ต่อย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  ยังอึดอยู่ได้อ่ะไม่อึดแล้วไม่อึดแล้วตอนนี้ไม่อึดแล้ว นะ จะรอดอยู่หรือเปล่าผมตอนนี้เรือฝ่ายตรงข้ามโจมตีล้วนๆเลย เอ้ยเจ็บ นะต่อยธรรมดามันยังเหลือรอดถึง turn ที่สองอยู่นะผมตอนนี้ นะ โซนิกฝ่ายตรงข้ามก็ ulti เข้ามาใส่ราชาทะเลลึกผมราชาทะเลลึกผมยังยืนอยู่ได้ตามด้วยจีนอผมลุกขึ้นมาจาก passive skill แล้วก็ยิงปัง ห้าล้าน อุ้ยแรงอยู่นะเนี่ยแล้วก็ยิงอีกรอบบาซูก้าปัง ห้าล้านโอ้โหแรงเฮ้ยผมว่าผมยังสู้ได้อยู่นะเนี่ย ความเก่งของราชาทะเลลึกล้วนๆเลยตอนนี้ นะแตกไปแล้วนะตอนนี้ แล้วก็โดนปาดเข้ามาจากอะตอมิก โอเคครับผม แล้วก็ได้ข้อสรุปมานะผมว่าในคอข้างหน้าของอัศวินจักรกลนะครับ จะไม่สามารถทำให้จีนอสเนี่ย ยิงแรงขึ้นได้จาก max เลือดที่เพิ่มขึ้นนะจะบอก max เลือดไม่ได้ อ่า หลอดเลือดที่เพิ่มขึ้นได้นะผมเพราะว่ามันจะเป็นแบบกาโร่ของเรานะ นี่กาโร่นะผม skill passive ของกาโร่นะผม นี่จะได้โล่นี่มันจะบอกว่า นี่ไม่ย่อท้อจะได้รับค่า เอช พี แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ เอช พี สูงสุดดั้งเดิม นะ ก็คือแบบมันจะได้แบบเป็นขีดสีม่วงๆแต่ว่ามันจะไม่เพิ่ม max เลือดเหมือนของ อ่า กิโลกิโลนะครับ นี่เดี๋ยวผมขอจัดทีมผมก่อนนี่ทีมผมมันจะเป็นประมาณนี้ นะครับผม ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับผมและคลิปต่อไปของผมจะเป็นอะไรนั้น ติดตามไว้เลย บ๊ายบาย
Killer, West Side Killer.